อันนี้คือพระอะไรนะ พระใหญ่
พระใหญ่ จอดนี่เหรอ
ก็จะ บนเขาอีโต้นะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมดูมีศาลาสีฟ้าๆเยอะเลย ล้อมรอบเลย เนาะ พระองค์ใหญ่ด้านหลัง แดดจ้ามาก <coughs> เรามาที่พระองค์ใหญ่เนี่ย
มีมัน
ชื่อว่าอะไรนะ พระพุทธรูป พระพุทธวรวดีศรีประจิน
ศรีประจิน
สิรินทะ
สิ รินธร
สิรินะ
โลกนาถ
สิรินธรโลกนาถ
พระพุทธ
ขออภัยนะคะ
ราวาวลี
ถ้าอ่านผิด เพราะแดดจ้ามองไม่ค่อยเห็น
พระพุทธ ราวดี
เป็นพระองค์ใหญ่มากๆ
พระพุทธราวดี
แต่เหมือนจะสร้างยังไม่สำเร็จ
พระพุทธราวดี
ลุล่วงเท่าไหร่
ศรีปาจีน
ข้างนอกวิวดีมาก ล้อมรอบด้วยศาลาหลังคาฟ้า หลายหลังเลย หลายสิบหลังเลยค่ะ เข้าไปในป่าก็มี เงียบสงัด เหมาะสำหรับการนั่งวิปัสสนามากๆค่ะที่นี่ เนี่ย มีหลังอะไรนะศาลาหลังคาฟ้านี่หลายสิบหลังเลยค่ะ ยาวเข้าไปในป่า มันก็มี วิวข้างทางบนเขาอีโต้นะคะ ไม้ไผ่แห้ง มันตายเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
อ๋อมันผลัดใบหน้าแล้งหน้าฝน
ใช่ไหมผัดใบหรือว่าเขาเผา แต่ก็สวยนะ
ผลัดใบ แต่หน้าฝนมันก็มีอีก
แต่ก็สวยงามอ่ะ เป็นไผ่อะไรอ่ะ มันใช่ไผ่ไหมนะ
ไผ่ป่าไผ่
ไผ่ป่าสวยจัง
ธรรมชาติ
โห มีนักวิ่งด้วย
มาราธอน
สุดยอดเลยอ่ะ วิ่งขาขึ้นเขาลงเขานี่ไม่ธรรมดา เก่งนะ กล้ามาวิ่งคนเดียวอ่ะ
ไม่จะมีเลย
นี่คือบนเขาอีโต้นะคะ จะไปดูจุดชมวิว ที่สูงที่สุดบนเขา
พิศวงเหรอ
เนินพิศวงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บอก
เมื่อกี้เขาบอกว่าเนินพิศวง
ผา เนินพิศวง
สวยอ่ะโอ้โหเด็กน้อย เจ้าช่างเก่ง โอ้โห เดินกับพ่อ
เดือนมีชะลอด้วย มีเยืนชะลอ
มีพ่อมีแม่ก็รอแม่เขาไง
เดินออกกำลังกายนี่ น่าจะ คนมาเที่ยวหรือเปล่า